นะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะชกกับพบวันนี้พบกับช่องพังแม่เพียวนะคะกำลังพาคุณยายเพียวมาอาบน้ำล้างตัวนะคะ แม่แม่จ๋าช่วงเช้า เพราะว่าไม่ได้เอาลงแต่เช้า อากาศแบบครึ้มๆเหมือนฝนจะตกก็เลยได้มาล้างตัวให้ใสๆอาบน้ำใสๆนะคะ คุณตาควานได้พาคุณยายมาเล่นน้ำอาบน้ำนะคะ แม่แม่จ๋าแต่วันนี้ทุกบ้านทุกช่องเขาอาจจะไปแห่งานไปไปแห่งานไปทัวร์แต่คุณยายเพียวไม่ได้ไปนะคะ แม่แม่จ๋าเพราะว่าก็ไม่ค่อยมีงานแห่งานอะไรกับเขา คุณยายก็อายุเยอะแล้วเนาะก็แก่แล้วนะคะ แม่แม่จ๋าคุณยายกำลังเล่นน้ำดูดูเห็นแต่ตาใบหูนะคะ แม่แม่จ๋าชอบเล่นน้ำเย็นสบายนะคะ มาวันนี้คุณตาได้เอาแปรงมาขัดถูๆให้ด้วยค่ะ เมื่อคืนก็อากาศดีค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ แต่วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ แม่แม่จ๋าดูค่ะ แดดไม่ออกเลย ถ้าแดดไม่ออกก็น่าจะเอาคุณยายผูกไว้ที่หัวฝายค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนมีน้องดีวาอยู่ด้วยค่ะ มีน้องดีวาอยู่ด้วยทั้งคืนเลย วันนี้คุณตาก็เลยได้พามาเล่นน้ำอาบน้ำล้างตัวแล้วก็ก็จะพาอ่าล้างตาแล้วก็ป้ายป้ายยาตานะคะ คุณยายเพียว เพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้ล้างช่วงสายๆตอนเช้าค่ะ ประมาณเก้าโมงสิบโมงเพราะว่าถ้าล้างเช้าเกินไปยังไม่มีฝุ่นละอองอะไรอ่ะ จะล้างสายๆได้ค่ะ คุณหมอแนะนำให้ล้างช่วงสายๆประมาณเก้าโมงสิบโมงค่ะ ล้างตาให้คุณยายเพียว นี่อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะพาคุณยายเพียวล้างตาแล้วก็ป้ายตานะคะ ดูคุณยายเพียวชอบเล่นน้ำค่ะ ชอบสนุกสนาน ถ้าปล่อยให้คุณยายเพียวเล่นอ่าเล่นคนเดียวเนี้ย คุณยายเพียวจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ แม่แม่จ๋าแบบเขาชอบสนุกสนานเย็นสบายค่ะ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าก็ฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ กดติดตามช่องของอ่าพังแม่เพียวไม่ว่าจะทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ TikTok นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องพังแม่เพียวคุณยายเพียวด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นขึ้นมาแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าดูคุณยายโอ้อาบน้ำล้างตัวสดชื่นมากเลยค่ะ แม่แม่จ๋าเย็นสบายไหมคะคุณยายเพียวนะคะ เย็นสบายเลยค่ะก็ก็ต้องกราบคุณกราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ ที่เมตตาคุณยายเพียวนะคะ ที่รักและก็เอ็นดูคุณยายเพียวนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าขึ้นมาแล้วดูคุณยายเพียวอาบน้ำ
เย็น
วันนี้ก็จะ
ล่างนี้ก็ได้หนูล่างนี้ไปล่าง
ครึ้มๆล้างนี้ก็ได้พ่อเดี๋ยวน้องขวัญก็ขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดติดตามช่องพังแม่เพียวด้วยนะคะ น้องขวัญก็จะขอจบคลิปไว้เพียงนี้ ฝากติดตามคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาลงให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ
ครับ
สวัสดีแม่แม่ทุกๆคนเอาคุณยายเพียวสวัสดีสวยก่อนแล้ว
สวัสดีก่อนช่วย
สวัสดีสวยสวัสดีสวยค่ะ ค่ะย่อนะคะ สวัสดีค่ะ